เพราะว่าไปอะไรเงี้ย เราต้องบอกบอกกับตัวเราเองยังไง
พี่มาได้วันนี้ เพราะแฟนพี่เพราะพ่อแม่พี่เอ้า
มันก็หลายๆ
เขาก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิต
ใช่เราเชื่อตรงนั้นอะ
คุณต้องถามว่าจริงไม่จริง
ก็มีส่วนเลย
คุณสำเร็จวันนี้เพราะใคร พ่อ แม่ ครอบครัว
จริง
ครู แฟนๆไป
เฮ้ยชอบ
เพื่อน
เฮ้ยชอบที่พี่ woody พูดอ่ะ ใช่
ดังนั้นถ้าใครจะบอกว่าคุณสำเร็จได้เพราะไป มันก็เป็นความคิดของหนึ่งสองสามคนในความเป็นจริงเราก็รู้
จริง
ว่าเรามาวันนี้ได้ เพราะ ทุกอย่างในจักรวาล
ใช่ใช่ ตอนนั้นแบบ
อย่าร้องไห้
พอเราอยากทำอะไรเงี้ยมันมีไฟมันมีอะไรเงี้ยแต่ มันรู้สึกว่า เราทำอ่ะเราได้เราทำไปด้วยกันอะไรเงี้ยมัน